สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักกับทางททบ 5 นะคะค่ำนี้อยู่กับดิฉัน ปาริชาติ ไปกวีกมลอาจค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นดังนี้ เวลา 12:06 น.เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงาน โครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารม้าที่ 3 ค่ายเปรมติณสูลานนท์ อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ในการนี้พลตรีสมบัติจินดาศรีผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 3 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สำหรับกองพลทหารม้าที่ 3 เริ่มดำเนินโครงการทหารพันธุ์ดีตั้งแต่ปี 2562 โดยจัดทำแผนและจัดสรรพื้นที่ให้แก่หน่วยขึ้นตรงของกองพลทหารม้าที่ 3 จำนวน 5 หน่วยงาน ร่วมดำเนินโครงการเพื่อสนองแนวพระราชดำริในการใช้พื้นที่ว่างเปล่าจำนวน 212 ไร่ของหน่วย ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับกำลังพล ชุมชนรอบค่าย ตลอดจนขยายผลไปสู่ชุมชน ตามภูมิลำเนาของกำลังพล ทหารกองประจำการได้อย่างยั่งยืน ซึ่งจะเป็นการช่วยผลิตเมล็ดพันธุ์ เพื่อสะสมสำรองไว้ เป็นพันธุ์พืชพระราชทาน เพื่อมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ หรือสำรองไว้เพื่อความมั่นคงทางด้านอาหารของประเทศ โดยก่อนเริ่มดำเนินงานได้นำกำลังพลเข้ารับการอบรม ที่ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริจังหวัดเชียงราย เพื่อมาขยายผลให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของโครงการอย่างเป็นรูปธรรม โดยมุ่งเน้นส่งเสริมให้พลทหารกองประจำการ มีความรู้และประสบการณ์ในการปลูกผักปลอดภัย การเลี้ยงสัตว์ สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปใช้ในการดำรงชีวิต ซึ่งที่ผ่านมามีการขยายผลสร้างเครือข่ายไปยังชุมชนต่างๆอีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตวัตถุดิบในการบริโภคภายในหน่วย และแจกจ่ายให้กับกำลังพล ครอบครัว ตลอดจนจำหน่ายในชุมชนรอบค่ายในราคาย่อมเยาไม่หวังผลกำไร ทั้งนี้การดำเนินงานมีการแบ่งพื้นที่โครงการอย่างเป็นสัดส่วน ในรูปแบบโครงการเพื่อการเกษตรจำนวน 6 โครงการหลัก ประกอบด้วย โครงการปลูกผักปลอดภัย เป็นการปลูกผักด้วยกระบวนการอินทรีย์ เกษตรแบบธรรมชาติ ไม่ปนเปื้อนสารเคมีเมื่อได้ผลผลิตจะนำไปจำหน่ายแก่กำลังพลและประชาชนรอบค่าย เพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายในราคาถูก รวมถึงการส่งให้โรงเลี้ยง เพื่อนำไปประกอบอาหารให้แก่กำลังพลภายในหน่วย นอกจากนี้ผลผลิตส่วนหนึ่งจะนำเข้าโครงการปลูกพืช เพื่อการผลิตเมล็ดพันธุ์พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียง และทหารกองประจำการ เพื่อนำไปปลูกขยายผลในชุมชนต่อไป โครงการเพาะเลี้ยงสัตว์ปีกพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนมีการเลี้ยงเป็ดไข่พันธุ์บางปะกงจำนวน 400 ตัว ซึ่งได้ผลผลิตจากการฟักไข่ 300-400 ฟองต่อวัน นอกจากนี้ได้ทดลองเลี้ยงไก่พันธุ์ชีจำนวน 50 ตัว ซึ่งเป็นไก่พื้นเมืองของจังหวัดขอนแก่น ที่เลี้ยงง่ายให้โปรตีนสูง แต่มีไขมันต่ำ และมีโอเมก้า 3 สูง จึงเป็นสายพันธุ์ที่เหมาะสมในการเลี้ยงแบบธรรมชาติ โอกาสนี้อธิบดีกรมปศุสัตว์น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพ่อพันธุ์ไก่ชีท่าพระจำนวน 40 ตัว แม่พันธุ์ไก่ชีท่าพระ 200 ตัว ลูกเป็ดบางปะกง 200 ตัว พร้อมเครื่องฟักไข่ 1 เครื่อง เพื่อพระราชทานแก่โครงการทหารพันธุ์ดี กองพลทหารม้าที่ 3 สำหรับดำเนินกิจกรรมภายในโครงการ โครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง และโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน เป็นการทำแปลงเกษตรผสมผสานระหว่างไม้ผลและพืชผักสวนครัว โดยเป็นกิจกรรมทางการเกษตรที่ได้จัดแบ่งให้กำลังพลของหน่วย น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักในการดำเนินกิจกรรม เป็นพื้นที่ปลูกผักปลอดภัย ปัจจุบันมีการปลูกขยายพันธุ์ไม้เพิ่มเติม อาทิ ต้นมะม่วง ต้นฝรั่ง และต้นขนุนเป็นต้น โครงการเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นกิจกรรมเพาะเลี้ยงพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ปลานิลจิตรลดา เพื่อนำไปขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ และแจกจ่ายพันธุ์ให้กับกำลังพล รวมถึงประชาชนได้นำไปเลี้ยง นอกจากการดำเนินโครงการต่างๆแล้ว ยังมีการส่งเสริมการเรียนรู้ ในการทำปุ๋ยมูลไส้เดือน การผลิตน้ำหมักชีวภาพ และการทำเตาผลิตน้ำส้มขวัญไม้ เพื่อใช้ในโครงการทหารพันธุ์ดีด้วย โอกาสนี้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ผักแก่ผู้บัญชาการกองพลทหารม้าที่ 3 เพื่อนำไปขยายพันธุ์ในโครงการต่อไป จากนั้นทรงปล่อยพันธุ์ปลานิลจิตรลดาลงในอ่างเก็บน้ำ 5 ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนา น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายจำนวน 9,000 ตัว เพื่อขยายพันธุ์ตามธรรมชาติ ทั้งนี้อ่างเก็บน้ำ 5 มีพื้นที่ครอบคลุม 42 ไร่ สามารถกักเก็บน้ำได้ 336,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งทำหน้าที่เป็นแหล่ง